ดอลลาร์สิงคโปร์แข็งค่าส่งผลดีต่อเศรษฐกิจสิงคโปร์ขณะที่การแข็งค่าเงินบาทส่งผลกระทบต่อธุรกิจส่งออกไทย วิเคราะห์ตลาดทุนไทยรอบสัปดาห์ยังมีทิศทางสดใสในช่วง Stock Focus ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอีกหนึ่งธุรกิจที่มีความน่าสนใจ King Power จัดงานฉลองครบรอบทศวรรษที่ 2 สร้างมิติใหม่แห่งการช้อปปิ้ง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันอวัสดาปกมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำอย่างนี้นะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณทาง TNN 24 และ FM 103 MHz ค่ะช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีการตั้งวงเสวนาสัมมนากันหลายวงเป็นปรากฏเป็นข่าวทั่วไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องความกังวลใจของการแข็งค่าของเงินบาทที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันล่าสุดเมื่อค่าเงินบาทมาแตะที่ระดับ 29 บาทต่อ US ดอลลาร์นั้นภาคเอกชนที่เป็นภาคธุรกิจที่ต้องทำการค้าขายระหว่างประเทศเริ่มโอดครวญกันมากขึ้นค่ะว่าเขาขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเวลาค้าขายแล้วได้เงินมาเป็น US ดอลลาร์นั้นปรากฏว่าเขาขาดทุนนะคะไม่คุ้มทุนพูดกันจนกระทั่งถึงว่าอีกหน่อยบริษัทเขาอาจจะต้องปิดกิจการไปคนจะต้องตกงานว่างงานกัน แล้วก็มีเสียงเรียกร้องทั้งจากนักธุรกิจเหล่านี้และนักวิชาการอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะคะว่าทางแบงก์ชาตินั้นควรจะหันมาดูแลให้ความสำคัญกับเรื่องนโยบายค่าเงินมากกว่าที่จะไปโฟกัสที่นโยบายเงินเฟ้อเพียงอย่างเดียวแต่ตรงกันข้ามกับประเทศสิงคโปร์ค่ะเพราะว่าสิงคโปร์นั้นเป็นประเทศที่ค่าเงินดอลลาร์สิงคโปร์เขาแข็งตลอดกาลนะคะล่าสุดนั้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่าเงินดอลลาร์สิงคโปร์ไปอยู่ที่ 1.2886 ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อ 1 US ดอลลาร์นะคะซึ่งก็เป็นผลดีกับเขาเพราะว่าสิงคโปร์นี่เป็นประเทศที่ซื้อสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นในการดำรงชีวิตทุกอย่างมาจากต่างประเทศค่ะเมื่อค่าเงินดอลลาร์สิงคโปร์แข็งค่าขึ้นหมายถึงว่าเขาซื้อของนำเข้าในส่วนที่จำเป็นต่อชีวิตของประชาชนนะคะถูกลงมีการคาดการณ์กันว่า GDP ของสิงคโปร์ปีนี้เนี่ยนะคะจะขยายตัวร้อนแรง 13-15% เลยทีเดียวนะคะซึ่งก็ปรากฏว่าทบวงการเงินแห่งสิงคโปร์ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นธนาคารกลางของสิงคโปร์เนี่ยค่ะกำลังกังวลใจว่าปีนี้เรื่องของเงินเฟ้อของสิงคโปร์นั้นจะร้อนแรงแล้วก็รุนแรงมากขึ้นจนอาจที่จะทำให้เกิดผลกระทบอีกเหมือนกันวันนี้เราจะไปดูเรื่องของค่าเงินของไทยกับสิงคโปร์มาเปรียบเทียบกันนะคะเพราะว่าหลายๆคนมักจะให้ประเทศสิงคโปร์นั้นเป็นประเทศต้นแบบที่ประเทศไทยจะมองว่าทำยังไงทำไมประชากรเขาถึงมีรายได้ต่อหัวดีกว่าเราทำไมเขาถึง ได้ดูเจริญกว่าเราทั้งๆที่มีทรัพยากรในประเทศน้อยกว่าเรา เราไปวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันเปรียบเทียบนะคะเรื่องของสิงคโปร์กับประเทศไทยผ่านค่าเงินซึ่งกำลังแข็งค่าขึ้นนะคะสำหรับประเทศไทยนี่หลายคนมองว่ามันอาจจะไม่ใช่การแข็งค่าตามภูมิภาคอย่างเดียวแต่อาจจะโดนเก็งกำไรแล้วก็โจมตีค่าเงินต่อมาก็ได้ไปพบอาจารย์วรพลกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะค่ะค่าเงินดอลลาร์สิงคโปร์กับเงินไทยมันต้องต่างกันแน่เลยนะคะอาจารย์
สวัสดีครับ ครับ คือเนื่องจากตอนนี้เนี่ยทุกคนก็กังวลเรื่องค่าเงินแข็งนะครับแล้วก็เงินทุนก็เคลื่อนย้ายเข้ามาในประเทศเอเชียมากไปทั่วหมดตั้งแต่ประเทศ จีนประเทศไทยประเทศทุกประเทศในภูมิภาคนี้นะครับค่าเงินก็แข็งหมดสาเหตุค่าเงินแข็งเนี่ยมันมาจากค่าเงินดอลลาร์อ่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาไม่ค่อยดีงานฟื้นตัวก็คงจะไม่เห็นชัดเจนและในแนวโน้มว่า รัฐบาลอเมริกันอาจจะอัดฉีดเงินก้อนใหญ่ครั้งหนึ่งในเร็วๆวันนี้นะครับอาจจะประมาณสัก 500,000 ล้านเหรียญอีกครั้งหนึ่งซึ่งแปลว่า เขาภาษาวิชาการเรียก QE ก็เรียกว่าการผ่อนคลายโดยใช้ปริมาณเงินเข้าในระบบนะครับเพื่อทำให้ค่าเงินอ่อนแล้วก็ค่าดอกเบี้ยต่ำลงมาด้วยนะครับเพื่อจะได้ค้าขายแข่งกับต่างประเทศเขา ส่งออกได้ดีคือคนอเมริกานะครับแล้วก็เป็นการช่วยการฟื้นตัวประเทศจะได้ผลหรือไม่อย่างไรก็ค่อยติดตามต่อไปแต่มีผลแน่นอนครับต่อเงินทุนเคลื่อนย้ายมาเอเชียค่าเงินเอเชียก็คงจะผันผวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับประเทศสิงคโปร์นี่ก็เป็นประเทศที่ต้องยอมรับว่าเขามีความสามารถหลายอย่างนะครับก็ปรับสมดุลประเทศค่อนข้างดีเมื่อ3ปีก่อนเขาก็ประสบปัญหาเรื่อง crisis ของสหรัฐอเมริกาค่อนข้างเยอะเพราะลงทุนไปทั่วหมดก็ขาดทุน
ค่ะ
GDP ติดลบไปประมาณ
อืม
2% ได้นะครับแต่ว่า แล้วเขาก็กลับตัวได้รวดเร็วมากในปี
อืม
2008 นี่เงินเฟ้อก็ขึ้นสูง
ค่ะ
และเศรษฐกิจก็ทรุดลงแต่ภายใน 3 ปีที่ผ่านมาคือกลับมาได้ในปี 10 เนี่ยนะครับปีนี้เขามียอดส่งออกนะครับต้องเรียกว่าเติบโตอย่างมากและขณะเดียวกันนะครับเขาก็มีการเจริญเติบโตที่สูงมากปีนี้น่าจะจบลงด้วยประมาณ
อืม
15% growth นะครับ
อืม
ถ้าดูอย่างนี้แล้วน่าจะเติบโตที่สุดในเอเชียก็ว่าได้นะครับเผลอๆจะที่สุดในโลกเลย
ค่ะ ร้อนแรงมากสำหรับสิงคโปร์ช่วงนี้
ร้อนแรงมาก แล้วตอนนี้ก็กังวลอยู่อย่างเดียวคือเงินเฟ้อนะครับก็ไม่ได้เคยกลัวค่าเงินนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
สินค้าของเขานั้นไม่ได้เกี่ยวกับราคาเท่าไหร่เขาขายของได้เสมอเพราะว่าเขาเป็น trader เป็นตัวกลาง
ค่ะ
และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเขามีความสามารถในการขายในการบริการและสินค้าเขาเนี่ยต้องชมว่าเขาปรับตัวมาเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มมากจึงทำให้เขาไม่ค่อยกังวลเรื่องราคาเท่าไหร่สินค้าสิงคโปร์ก็ยังขายดีในตลาดโลกจึงทำให้เติบโตยังคงดีอยู่
อืม เพราะฉะนั้นเขาจะแข็งค่าขึ้นเขาก็
ก็เขาก็ไม่ตื่นเต้นมากนัก
ชิลๆสบายแต่ของเรา
เขาก็สบาย ครับของเราคนละแบบครับสินค้าเราเป็นสินค้าพื้นฐานนะการแข่งค่าขึ้นเงินก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเราเยอะและก็ที่สำคัญมากเศรษฐกิจของเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
GDP เนี่ยขึ้นอยู่กับการส่งออกถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าส่งออกแย่เราก็ถ้าโดยรวมแย่งั้นรัฐบาลต้องรีบปรับสมดุลให้
ค่ะ
เงินทุนที่เคลื่อนย้ายเข้ามาค่าเงินแข็งเนี่ยทำประโยชน์ให้แก่ความสามารถประเทศไทยเข้มแข็งขึ้นนะครับทำยังไงให้เอาเงินนั้นนำมาลงทุนนำมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มีความสามารถในการแข่งขันระบบขนส่งทำให้ประหยัดการขนส่งถูกลงทำให้มีเงินเรียกว่าต้นทุนชดเชยกับไอ้ที่ต้นทุนที่แพงขึ้นจากค่าเงินนะครับอันนี้เหล่านี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งทำให้เราอาจจะแก้ไขดีขึ้น
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมดัชนีตลาดหลักทรัพย์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาร้อนแรงมากเลยนะคะช่วงหน้าเราไปพบกันในช่วง Stock Focus ค่ะ
การลงทุนในตลาดทุนถือว่าเป็นทางเลือก แล้วก็ยิวหรือผลตอบแทนในตลาดทุนบ้านเราเนี่ยตอนนี้ประมาณกันตกอยู่ประมาณ
ค่ะ
3.1%
วิกฤตพลังงานทำให้ธุรกิจฉันที่ดำเนินมา 20 ปีต้องปิดตัวลง ช่วงนั้นฉันท้อมากรู้สึกสับสนไม่รู้จะหาทางออกทางไหนดี จนกระทั่ง SME Bank ได้ส่งเจ้าที่ทีมงานมาวิเคราะห์มาช่วยแก้ไขช่วย แนะนำเรื่องการใช้พื้นที่เรื่องการหาตรายี่ห้อ แนะนำในการทำธุรกิจ จนทุกวันนี้ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น 100% จากการแนะนำของทาง SME Bank ค่ะ ขอบคุณ SME Bank ที่ให้ฉันมีวันนี้ค่ะ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะใช้ Fisher & Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
พลังแห่งความทุ่มเท สาดส่องประกายสดใส พลังแห่งความมุ่งมั่น งอกงามให้ได้เก็บเกี่ยว พลังแห่งการรอคอย ท้าทายให้เสาะแสวงหา พลังแห่งความเชื่อมั่น เป็นจุดเริ่มต้นของก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำรวจและผลิตปิโตรเลียมเพื่อคนไทย ความภาคภูมิใจของปตท.สผ.
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกข่าวท่องเที่ยวกับ Travel News Network ที่นี่ที่เดียวเจาะข่าวเล่าความกับอวสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24
มองเห็นคนอื่นเขาชื่นสุขสันต์ มีรักมีบ้านหลังน้อยคอยให้
คุณก็มีได้ธอส. จัดให้ด้วยโครงการสวัสดิการเงินกู้เพื่อบุคลากรภาครัฐดอกเบี้ย 0% นานถึง
ความสุข มองดูเขา
6 เดือนวงเงินกู้สูงสุด
เศร้าโศก
100% หมดเขต 30 พฤศจิกายนนี้รับสิทธิ์เติมฝันทุกสังกัดธนาคารอาคารสงเคราะห์เพื่อบ้านเพื่อคุณ
อมทุกข์ นอนเหงานั่งเหงา อมทุกข์